ยุ้ยจีรนันท์ ธันน์ธนากร ผันตัวเป็นแม่ค้าเลี้ยงครอบครัวกว่า 20 ชีวิต ผันตัวมาเป็นแม่ค้าออนไลน์อีกหนึ่งคนสำหรับยุ้ยจีรนันท์ดาราสาวชื่อดังช่อง 7 กับสามีรูปหล่อธันน์ธนากร หลังจากที่ทั้งสองคนแต่งงานกันช่วยทำมาหากินกันโดยตลอด โดยไม่ยึดติดกับงานในวงการ ทั้งคู่ได้ออกมาเปิดใจในรายการของคุณวูดดี้ซึ่งยุ้ยได้เผยตนว่าเป็นแม่ค้าออนไลน์ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพราะว่าช่วยคุณพ่อคุณแม่ขายของมาโดยตลอด ในช่วงปิดเทอมบอกได้เลยค่ะว่าเป็นคนที่ขยันมากๆ เพราะว่านิสัยตัวเองนั้นเป็นแม่ค้า แต่พอโตมาชีวิตพลิกผันทำให้ได้มาเป็นนักแสดงตามความฝัน แต่ว่าความเป็นแม่ค้าก็ยังคงอยู่ในตัวเสมอ เมื่อมาเจอสถานการณ์ขายของออนไลน์กำลังบูม บวกกับอะไรหลาย ๆ อย่างในตอนนี้ ธุรกิจก็หันมาทำทางออนไลน์กันหมด ก็เลยลองดูบ้าง เพราะงานในวงการบันเทิงไม่ค่อยจะมี บวกกับร้านอาหารที่ต้องปิดไปเนื่องจากสถานการณ์โควิด เลยเป็นแรงบันดาลใจให้ต้องหันมาทำธุรกิจออนไลน์ให้สำเร็จให้ได้ เนื่องจากร้านอาหารที่สระบุรีที่เปิดให้ครอบครัวทำประมาณ 20 ชีวิต แต่เนื่องจากเจอสภาวะโควิดรอบที่ 3 ก็ไม่สามารถสู้ไหวจะต้องปิดตัว เป็นสาเหตุที่ทำให้ต้องหาหนทางธุรกิจใหม่ในการเลี้ยงดูครอบครัวกว่า 20 ชีวิตนั่นเองแหละค่ะ และเมื่อมูดดี้ถามว่ารายได้วันหนึ่งมากสุดเท่าไหร่ในการออนไลน์ ยุ้ยเผยว่า 3 ชั่วโมง 3 ล้านบาท